ไม่เก่งเตะฟุตบอลไม่ได้หรอกคุณย่า
ใครเตะ
คุณย่าเนี่ย
ไม่เตะ นั่งเฉยๆ พอแล้ว
คุณย่า
บอกให้พอ
จะไปตีป้าทำไมป้าเขาทายาให้เธออยู่
บอกให้พอแล้ว
เดี๋ยวสิเขาทาครีมให้อยู่เธอใจเย็นๆก็นั่นก็ทายาให้อยู่อ่ะ
อะไรกันนะกันหนาเรา
เออคุณย่าใจเย็นๆสิคะ
มันเจ็บมือ
ไม่เจ็บหรอก คุณย่าอย่าโอเวอร์ดิ เขาทาถูทาถูให้อยู่
โอ้ย พอ บอกให้พอ
อย่าตีป้า
คุณย่าเนี่ย ฮะ ดูสิ
บอกให้พอแล้ว
เล็บยาวไหมเนี่ย ยาวเลยเนี่ยเล็บอ่ะ
พอแล้วพอ
เดี๋ยวต้องตัดเล็บเลยนะป้า
ไม่ต้องตัดแล้ว
ตัดเลยตัดให้นิ้วขาดเลย
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเถอะ
ตัดให้นิ้วขาดเลย
จะมาตีกันเดี๋ยวเถอะตีป้าเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวไม่มีคนดูแลนะไม่มีคนเลี้ยงนะ
ไม่เลี้ยงไม่ได้เลี้ยง
ปล่อยให้ทำเองนะไม่เลี้ยงก็เธอเดินเข้าห้องน้ำไปขี้เยี่ยวยังไงคุณย่า เดี๋ยวเถอะก็ทำให้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเถอะ ไม่น่ารักเลย
โอ้ ยพอ
ยังไม่เสร็จเลย
ท้าอะไรกันนักหนาวะ
เขาทาครีมให้ไงคุณย่า อาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องทาครีม
ลองไม่ทาเลยเนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย ขี้ทูดขี้ถังเต็มเลยอะ
อย่า
จริง เพราะว่าก็ทาครีมไม่แหละ
โอ้ย
แฟนคลับก็ส่งครีมมาให้คุณย่าเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
FC น่ะ ก็ส่งครีมมาให้คุณย่าทาผิวถึงสวยอย่างเนี้ย ใช่ไหม ตอบ
โวยวายจริงๆเอามองกล้อง มองกล้องก่อน มองนี้ สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
FC แฟนคลับ
FC แฟนคลับ
คุณย่าต้องขอโทษด้วย
คุณย่าต้องขอโทษด้วยค่ะที่พูดไปเมื่อกี้
แล้วเสียงดัง
และเสียงดัง
วันนี้อารมณ์ไม่ดีบอกไปดิ
วันนี้อารมณ์ไม่ดีค่ะ
เป็นอะไรถึงอารมณ์ไม่ดี
ก็ง่วงนอน
ง่วงนอน หงุดหงิดเหรอ
หงุดหงิด นอนแล้วนะ
นอนที่ไหนล่ะตื่นตอนค่ำเอง
เพิ่งตื่นตอนค่ำเองป้าบอก
นอนแล้ว
กินยาหรือยัง คุณย่ากินยาหรือยัง
ยัง
ถามป้าดิกินยายังถามป้าก่อน ถามป้าก่อนกินยายัง
เอ้ย
ถามป้า ป้ากินยายัง
กินแล้วค่ะ
กินแล้วนะ จะนอนแล้วเหรอ
นอนแล้วสิ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่ยั่วนะ ไม่ยั่วนะ พูด ไม่ยั่วนะ ดูเนี่ยถอยออกเลยนะ
ออกให้คนเห็นมั่งดิ
โอ้โหมิ่นนี่
มันอีดิ
คุณย่าพูดไม่เพราะเลย อ้าวนอนไป
คุณเจเอาขนมมากินด้วยนะ ขนมในตู้เย็นน่ะคุณย่านอนแล้วเดี๋ยวคุณย่าจะแย่งเรากิน
ใช่
เอาคุณเจนี่ด้วยกินขนมกันนะลูก
บอก FC ก่อนคุณย่านอนก่อนนะบอกก่อน
คุณย่านอนเลยนะ
ฉัดมิ่นนี่
นี่มึงอะ
อารมณ์ไม่ค่อยดีเหวี่ยงโอเคแค่นี้นะคะ FC